มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะได้จัดพิธีเทกระจาดและแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนกว่า สามพัน ชุด เนื่องในประเพณีพ้อต่อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ มูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตค่ะสืบสานงานเทศกาลเทกระจาดพ้อต่อแจกถุงยังชีพให้กับประชาชนในจังหวัดภูเก็ตกว่า สามพัน ชุด โดยแจกจ่ายที่บริเวณด้านหน้ามูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตจำนวน สองพันสองร้อย ชุด และจะนำไปแจกจ่ายให้กับชุมชนชาวไทยใหม่เกาะสิเร และชุมชนอื่นอีกประมาณ หนึ่งพัน ชุด ซึ่งมีนายเล็กตันติวงศ์ไพศาลประธานมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะกรรมการมูลนิธิและแขกผู้มีเกียรติร่วมมอบข้าวสารอาหารแห้งให้แก่ประชาชน นับว่ากิจกรรมดังกล่าวค่ะเป็นส่วนหนึ่งของมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตที่ได้จัดเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นไปตามวัตถุประสงค์ของการดำเนินงานช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตค่ะ
สำหรับเทศกาลพ้อต่อนั้นเป็นเทศกาลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้วิญญาณโดดเดี่ยวไร้ญาติ มีการจัดพิธีทิ้งกระจาดหรือหรือเทกระจาดให้คนยากจนคนยากไร้ ซึ่งถือเป็นการอุทิศส่วนบุญให้วิญญาณไร้ญาติ เมื่อถึงวันงานพิธีพ้อต่อคณะกรรมการจัดงานจะจัดตั้งโต๊ะบูชา กระทำพิธีกรรมอุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษผู้ล่วงลับ และเซ่นไหว้เหล่าสัมภเวสีหรือผู้แสวงที่จะเกิด ได้แก่ผีที่ยังไม่ได้เกิด และจัดเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ทุกปี เช่นที่ย่านชุมชนตลาดสดภูเก็ตถนนระนอง และที่ศาลเจ้าเซ้งเต็กเบลกวนอิมไต้ซื่อบางเหนียว ส่วนพิธีทิ้งกระจาดจัดที่ศาลเจ้ามูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตครับ